ขายให้ได้กำไรพออยู่ได้ จะได้ขายดีๆ ถ้าเราเป็นลูกค้า เราก็ต้องอยากได้ของถูกอยู่ทั้งนั้นแหละ
ก็เพราะว่าแกเชื่อป้าพรมากจนเกินไปไง ถึงได้มีแค่หาบขนมจีนเนี่ย ก็แล้วแต่แกแล้วกันนะ ส่วนฉันน่ะก็เชื่อในแบบของฉัน เพราะฉันอยากรวย ฉันอยากมีตังค์ใช้เยอะๆ
อ้าว
สวัสดีจ้า
ป้า
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า พากันไปไหนเนี่ย
ก็จะพากันมาหาป้านี่แหละค่ะ จะมาขอสูตรน้ำยาขนมจีนจากป้า
ใช่ ส่วนหนูเนี่ยจะไปขายหน้าปากทาง เพราะว่าบ้านออฟเนี่ยเขาอยู่หน้าปากซอยพอดี
ก็ดีนะป้าก็ขอให้ค้าขายร่ำรวยกันนะลูก
ส่วนหนูอ่ะก็ว่าจะไปขายริมทางค่ะป้า เห็นว่าเป็นทางผ่านพอดีก็น่าจะขายดีนะคะ
เดี๋ยวป้า จดสูตรให้นะ
นี่
ค้าขายกันร่ำรวยกันนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
เอาขนมจีนจานหนึ่งครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวไปนั่งรอเลยนะคะ นี่จ้า
มีลูกค้าแค่คนเดียว
อ้าวหนิง
นี่ แกขายขนมจีนจานละ20 บาทเองเหรอ วันหนึ่งแกจะได้สักกี่ร้อยวะ
ก็พออยู่ได้อยู่นะ ก็หักต้นทุนแล้ว ก็พอเหลือใช้จ้ะ
แล้วเมื่อไหร่จะรวยอะ ฉันขายจานละ40 บาทอะฉันก็ว่าฉันขายได้นะ
โห แพงไปหรือเปล่าหนิง จำที่ป้าพรบอกได้ไหม ขายให้ได้กำไรพออยู่ได้ จะได้ขายดีๆ ถ้าเราเป็นลูกค้า เราก็ต้องอยากได้ของถูกอยู่ทั้งนั้นแหละ
ก็เพราะว่าแกเชื่อป้าพรมากจนเกินไปไง ถึงได้มีแค่หาบขนมจีนเนี่ย ก็แล้วแต่แกแล้วกันนะ ส่วนฉันน่ะก็เชื่อในแบบของฉัน เพราะฉันอยากรวย ฉันอยากมีตังค์ใช้เยอะๆไปเถอะ ร้อนเนอะวันนี้อากาศร้อนมากเลย
คนหายไปไหนหมดเนี่ยหนิง ถ้ายังเป็นอยู่แบบเนี้ยเราจะทำยังไงดีอะหนิง ออฟว่าเราเลิกขายขนมจีนกันเถอะ
ถ้าเราเลิกขายขนมจีน เราจะไปทำอะไรกิน อายุเราก็เยอะแล้วอะจะหางานทำก็ยาก
แต่ถ้าเรายังขายต่อไปอะเงินที่เราได้จากการถูกเลิกจ้างงานอะมันก็จะหมดนะหนิง เพราะว่าเราต้องลงทุนใหม่ทุกวันเลย
หรือว่าเราจะไปหาที่ขายใหม่กันดี
เออใช่ งั้นวันพรุ่งนี้เราไปหาวากันนะ
โอเค ขนมจีนจ้า
ขนมจีนจ้า โอ้วาเก็บร้านแล้วอ่ะหนิง
อ้าวหนิง
ขายหมดแล้วเหรอวะ
ใช่จ้ะ ขายหมดแล้ว หนิงก็รู้ ใครๆก็ชอบกินน้ำยาขนมจีนสูตรป้าพร แล้วหนิงล่ะ ขายดีไหม
วันหนึ่งขายได้ไม่ถึง300เลย เนี่ยเราก็ว่าจะมาหาที่ขายใหม่เผื่อมันจะขายดีขึ้นนะ
อ๋อ งั้นพี่ออฟกับหนิงอะลองไปถามป้าพรดูนะ เผื่อแกจะมีที่ไหนให้ขายได้บ้าง
ขอบคุณนะวา
จ้า
ไป
ป้า
อ้าวสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
จ้า
มีอะไรกันเหรอถึงได้มาถึงที่นี่ได้
หนูอ่ะพาสองคนเนี้ยเขามาถามที่ขายของกับป้านะจ๊ะ เห็นว่าป้าน่าจะรู้จักที่ขายของดีๆอ่ะ
เอ้า ก็ทำไมไม่เปิดที่บ้านเก่าของแม่ล่ะ บ้านก็ไม่มีใครอยู่ สภาพบ้านก็ยังดี หน้าบ้านน่ะเปิดเป็นร้านขายขนมจีนได้นะ ที่นั่นก็เป็นแหล่งชุมชนใหญ่ น่าจะขายดี
เออจริงด้วย แม่ก็เคยขายของขายดีด้วย หนิงว่าไงล่ะ
ก็ดีนะ เพราะคนแถวนั้นน่ะ ก็เคยกินน้ำยาของป้าพร แถมยังบอกว่าอร่อยอีกต่างหากเนาะ
ใช่ใช่
แต่ต้องอร่อย ราคาถูก ขายถูก และขายหมด ยังไงก็ได้กำไร แต่ถ้าขายแพงแล้วขายไม่หมด ยังไงก็ขาดทุน เป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องจำเอาไว้นะลูก ถ้าคิดจะค้าขาย
ครับป้า
ค่ะใช่ค่ะ